คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดจาที่ไม่สุภาพทะลึ่งตึงตัง ลามก ใครที่อายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าอยากดู ใครจะห้ามมึงได้ล่ะไอสัตว์ ที่สำคัญมึงอย่าลืมปิดเสียงด้วย เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะรู้กันหมด
สวัสดีครับผมเปาเกียร์ละงูครับ
ผมเบนซ์ครับ เฮ้ยชื่อเพจแปลกๆ เปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนชื่อเพจแล้วครับใครที่เคยติดตามทางเพจเกียร์ละงูตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือเป็น The Lion แทนนะครับย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่า The Lion
ทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ
เดี๋ยว อ๋อพอดีว่าตอนนั้นแบบ มันดังเกินนะครับผมเลยต้องแบบเปลี่ยนดีกว่า
ใช่เปล่าไม่ใช่เจ๊งเหรอ
<laughs> คุณแซวแล้วผมแบบโอ้โหผมผมผมอยากเปลี่ยนเฉยๆเอออยากอยากแบบว่าเออลองลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนดูครับ
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจใหม่ชื่อว่า The Lion นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ไปกดติดตามกันด้วยครับ
อินเสิร์ตตรงนี้ครับ ตรงนี้ด้วยครับ
ตรงนี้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 ครับอ่ะ
ตรงนี้ <laughs> พอพอ
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณเบน
วันนี้เรามาเล่นเกมกันครับ
เล่นเกมเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยว
เกมการถอด
ถอดนี่คือคุณจะถอดกับผมเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับถอดเลยเอาไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ดิครับเป็นเกม
เราไม่ถอดกันเองครับเราไม่ถอดกันเองเราไม่ถอดกันเอง
ไม่ไม่ไม่ต้องมีสาวๆดิต้องมีสาวๆใช่ใช่
มันต้องมีสาวๆมาใช่ไหมเป็นไงครับสาวๆวันนี้ที่ที่มาวันนี้
น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมากพร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
พร้อมที่จะเล่นเกม
พร้อมถอดเนี่ยแหละครับ ล้อเล่นล้อเล่นพร้อมเล่นเกมใช่
<laughs> เราต้องชนะเขาเราต้องชนะเขาเพื่อที่เราจะได้เห็นเขาว่าเขาเซ็กซี่แค่ไหนอยากอยากเห็นยัง
ใช่ครับ ต้อง จ้า อยากเห็นแล้วหัวใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
อดใจไม่ไหวนี่คืออยากชัก
เออใช่ หยอกหยอก
โอเคครับถ้างั้นเราไปเจอน้องเขาเลยดีกว่า
เอาเลย
โอเคครับ
ครับ
ให้นั่งตรงนี้เลยใช่ไหมนั่งตรงไหน
นี่นั่งนี่นั่งนี่ค่ะนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ได้นั่งนี่นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
ตรงนี้ตรงนี้ โอเคนั่นแหละนั่นแหละ
นั่งนี่นะโอเคขอบคุณค่ะ
โอ้อ่าอ่าอ่า ไหนไหนไหนก่อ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 นนิดนึงนิดนึงนิดนึงอยากเห็นอยากเห็น เราน้องเข้ามาแล้วเราให้น้องแนะนำตัวดีกว่านะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะแพรจ๋าค่ะ
ทำไมถึงชื่อแพรจ๋าเพราะอะไร
ก็ลองเรียกดูดิ
ตอนแรกชื่อแพรเฉย
แพรจ๋า อ๋อแพรจ๋าไม่ใช่ไอ้เหี้ยเลยเนี่ยทำให้แบบพอพูดปุ๊บทำให้คิดเลยเนี่ยตอนนี้เราแบบเหมือนกับมีอะไรไหมรับงานอะไรไหมแบบ
ค่ะตอนนี้ก็ทำ พี ซี เอ็ม ซี ทั่วไปค่ะก็รับรถโชว์ประมาณนี้
อืม รถรถโชว์นี่คือแบบเราโชว์รถหรือว่าเราเราเราโชว์ตัว
โชว์ความน่ารัก
<laughs> วันนี้เราให้น้องมาทำอะไร
ๆเล่นเกมครับ
มองตาทำไมอ่ะทำไมทำไมเรามองตา
เป่ายิงฉุบ <laughs> เกมเป่ายิงฉุบครับคนคนแพ้ก็มีบทลงโทษด้วยการถอดทีละชิ้น
ได้ค่ะ
อืม
ว้าว
ก็คือชื่อเกมว่าเป่ายิงฉุบถอดทีละชิ้น เราพร้อมกันยังสองคนมีแบบจะคุยกันก่อนไหมก่อนที่จะแบบ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วถอดเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้โหมึงยังไม่ทันเป่ายิงฉุบเลยกูไม่ได้คนเป่าแต่กูแบบเฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งด้วยละกัน
เดี๋ยวกูอาศัยเองมึงไม่ต้อง
อ๋อ กูฝากความหวังไว้ที่มึงละกัน
ได้ได้เลย
ว่ามึงยังไงมึงต้องชนะน้องเขา
แน่นอนมันดูกันเลย
แต่ถ้าแล้วถ้ามึงแพ้แพ้น้องเขาทำไง
ก็กูก็แก้ผ้าดิ
ฝากได้เลยก่อนแข่ง
อ๋อได้ครับถอดล้อเลย
ถอดรอเลยถอดรอเลยอ่ะฝากฝากฝาก
มันกลืนได้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่
มาเรามาเริ่มป่างชุบกันเลยดีกว่า กติกาก็คือชุบชูชุบใครชนะคนนั้นก็คือคนแพ้ต้องถอดโอเคไหมเริ่มเป้าแรกมา
ตื่นเต้นเลยกูอะ
<laughs> ตื่นเต้นว่าจะชนะ
แพ้ดิ
ชุบชูชุบชุบชุบ ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คนแรกเลยถอดอะไรอ่ะถอดได้
อะไรก่อน
อ่า มามามา เออเอามามามา
เออ
แค่ประเดิมครั้งแรกก็ไม่สวยเลยกูจะหวังอะไรกับมึงกับการที่น้องเขาแบบรอถอดให้กูดูเนี่ยมามาเป้าสองนะมาชุบชูชุบ อะไรของมึงเนี่ย
เนี่ย
มึงจะถอดอะไรก่อน
เหลือไอ้เหี้ยเลยอะ
เอาว่ะเอาว่ะอ่ะมึงปลดมึงปลดกระดุมก่อนได้อ่ะอ่ะปลดกระดุมให้หมดดิเสื้อไม่ได้ถอดมึงมึงต้องปลดกระดุมมาดิเออเออเอ้ยเอ้ยน้องเห็นแล้วเออเป็นไง
เอาแล้ว
มึง
กูอีกแล้ว
สองรอบ
ใหม่ได้ไหม
สองสองรอบแล้วนะชุบชูชุบชูชุบ ชุบชูชุบ ชุบชูชุบชุบชุบ ชีวิตมึง
ชีวิตกูไม่เคยชนะเหี้ยเลย
เอาอย่างนี้ กูอาจจะชูให้แทนแต่มึงเป็นคนถอดโอเคเปล่า
ได้ได้
อ่ะมึงถอดก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วจะให้กูเป่า ให้ให้กูเป่าให้แทนใช่ปะ
เออ
ชุบชูชุบโอ้โห เหี้ยน้อง
ต่างเหี้ยอะไรกันเลย
มีอะไรไหมของในกระเป๋าออกมา
ขอให้มีเงินเถอะ ไม่มีสักอย่างเลย
อ่ะกูเอาให้เอาให้อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณมาก หมดตัวแน่ไอ้เหี้ย
นี่นะนี่นะ
ได้ได้ได้
วางแล้ววางแล้ววางชุบชูชุบ
เฮ้ย เดี๋ยวเรากว่าจะได้เห็นของน้องแม่งน้องแม่งมีเป็นร้อย
นี่โอ้ถอดโอ้โห เขามาเพื่อแบบรู้ว่าจะต้องเยอะ ชุบชูชุบชุบชูชุบ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ขอนาฬิกา
น้องมีแว่นไอ้เหี้ยมึงต้องชนะอย่างน้อยสองรอบ
เมื่อไหร่กูจะถึง
มีอะไรบ้าง
มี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  อ่ะ อ่ะ นี่โทรศัพท์โทรศัพท์
เหี้ยน้องเขาหนึ่งลุมสองเนี่ยจุบ
จูชุบชุบจูชุบชุบจูชุบ มีอะไรในตัววะ
ถอดถุงเท้าดิ
เฮ้ยนี่มีอยู่มีอยู่
เอาเปรียบผู้หญิงกูเก่ง
เรื่องเอาเปรียบขอให้บอกกู
ไม่ได้ที่เหรียญดิ
เหรียญเหรียญเอาเอาเหรียญนึงก่อนเหลือสองเหรียญเก็บไว้
สุภาพบุรุษเขาทำอย่างนี้แหละ
ชุบจูชุบ
อ่ะ กูชนะแล้ว กูชนะแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเริ่มแล้ว
เอาแล้วต่อไป
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมาชุบจูชุบ เฮ้ยได้เลยเว้ยได้เลยเว้ย
โอ๊ยไม่ได้แล้วอ่ะ
จะเอาอะไรเอาอะไร
ไอ้สุดเวลานี้ก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรวะเฮ้ย
เอาเลยนะ
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ขนลุกเลยกู
เฮ้ยเขาถอดแบบโอ้โห เยอะเลยโอ้โหมาแล้ว
ต้องวางอย่างนี้ไหมต้องวาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังใจกำลังใจมาเต็มกำลังใจมาเต็ม
ใจแล้วกูเต็มร้อย
จุบจูจุบจุบจูจุบ
แล้วดูความขี้โกงนะคะ มาทีละเหรียญ
แม่สอนไว้ว่า
มาทีละชิ้น
แม่สอนไว้ว่าเรื่องโกงผู้หญิงขอให้บอกเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แม่บอก อย่า ใช่ แต่กูต้องถอดแล้วแหละเฮียน้องเขาถอดมาขนาดนี้แล้วใช่
นะมึงต้องถอดแล้วน้องทำอย่างนี้แล้วมึงก็ต้องไปแล้ว
แต่กูต้องชนะไงไม่ได้
เฮ้ยมาแล้ว
อ๋อ
โอ้โห เฮ้ย
มา
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เหลือกี่ชิ้นเนี่ยมึงเหลือกี่ชิ้น
สองไง
สองน้อง
เหลือชิ้นเดียว
อ้าวชิบหายแล้ว มามา
ลูกเราแม่งมีอยู่สี่ชิ้นเฮียน้องไม่ถอดหมดแล้วอะ
อันนี้มึงเหลือกี่ชิ้นละชิ้นหนึ่งป่ะ
สองชิ้นตอนเนี้ย
แล้วเราเหลือกี่ชิ้น
เหลือชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียวเหมือนกันอ่ะเหลือคนละชิ้นนะอันนี้ก็เหมือนคนละคนละชิ้นกูจะฝากความหวังไปที่มึงคนประชาชนที่รอดู
อ่ะได้ได้ได้ จำชื่อกูไว้
ว่าชื่อ
ชื่อเบนครับ
ถ้ามึงชนะมึงจะคือสุภาพบุรุษของในคลิปนี้
ต้องชนะแหละเฮียโกงเขามาขนาดนี้แล้ววะ
และถ้ามึงแพ้ ถ้ามึงแพ้
แล้วกูแพ้เหรอ กูก็แพ้แหละ
โกงมาได้ตลอดแล้วกูช่วยโกงมาตลอดแล้ว
มึงจะพูดคำว่าโกง
อันนี้เป้าสุดท้ายทั้งคู่นะชุบชูชุบ
มา
เฮ้ย
แล้วแต่กูเหลือสองไง
เอ้ยสุดยอดชนะชนะ
จะได้เท่ากับน้องไม่ได้ดิเออ
เสียสละได้นะ
อ๋อจะจะจะเสียสละเปล่าเฮ้ยเฮ้ยถอดเองว่ะถอดถอดอ่ะถอด
เสียสละกูถอดเองเออกูถอดเอง มึงไม่เอาผ้ามาให้กูว่ะ
ไม่ไม่มี
กระจกในเหี้ย แม่กูเห็นแม่กูร้องไห้ไอ้เหี้ย
ปิกาจูน้อย
ปิกาจูน้อยนะน้องบอก
นี่พาไปดูในห้องน้ำมันโตได้
เลขมงคลอะไรคะ
น้องถามว่าว่าเรียกมงคลเท่าไหร่
เลขมงคลเท่าไหร่คะ
ไม่บอกครับผม
มาเป้าสุดท้ายจริงๆเพราะเหลืออย่างละหนึ่งหนึ่งชุบชูชุบชุบชูชุบชุบชูชุบชุบชุบ
แม่จ๋าลูกทำได้
ชุบชูชุบ ชุบชูชุบ
แม่กูเห็นแม่กูร้องไห้ไอ้เหี้ย
อื้อหือ
ทำไม
ชิ้นสุดท้าย
ต้องฟีดเลย
ปึ๊บเฮ้ยไปแล้วไปแล้วตาปิดตาปิดตาอ่ะปิดตาอุ้ยโอ้ย
ตา
โอ้ยอ่ะโอเคไป
ไปเลย ไปเลยนะ
อ่ะไปเลย
ไปเลยนะ
โอเคพี่จับไว้ให้อยู่
เอาไปไปไปกัน
ไม่ใช่นะไม่ใช่ห้องน้ำไปแล้วโอ้ยนี่โอ้ยหมดหมดจริง
หมดจริง
อ่ะไปโอ้ยถ้าถ้าน้องเขาปล่อยนี่หลุดหลุดเลยนะแบบปล่อยมือเท่าไหร่เปล่า
เล่นเกมยกมือกันดีกว่า
เป็นไงเราชนะเว้ย
ภูมิใจ
ภูมิใจปะ
โกงเข้ามาเหี้ย
ดูมึงดูของที่เราลง
น้อง
และดูของน้องเขา เราก็นั่นแหละเราได้ผู้ชนะแล้วก็คือนี่อย่างที่พูดไปว่าคนแพ้ก็จะมีบทลงโทษด้วยและการแพ้ครั้งนี้ก็คือแบบ หมดจริงๆหมดทุกอย่างนี่เราให้บทลงโทษน้องเลยดีกว่า มันคือน้ำผสมมันคือน้ำผสม
เอาจากมือพี่เอง
เฮ้ยเฮ้ยจากมือไหน
มือ
จากมือแบบไหน
มือขวาพี่เปิดขวด
อ๋อไม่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 มือแบบนี้ออก
มันกลืนได้
เลย
กลืนได้คือคือจากในนี้
อยากรู้ไป
คือจากในนี้ ถ้ากินไปก็
หลับตรงนี้แหละ
ดูไว้นะคะทุกคน
ดมก่อนด้วย อยากรู้ไงกลิ่นคาวเปล่า
เป็นวุ้นหรือเปล่า
เสียสละ
โอ้โห ลูกพี่เลยวะ ถึงโอ้โห
เดี๋ยว
ลาก่อนลูกๆพอไหมไม่พอห้องน้ำมีนะ
มีอะไรมีน้ำำโอ้โห
เออน้
เกมนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าชนะคือคือเบน
ความสามัคคีคือพลัง
อ่ะเราเราให้น้องฝากผลงานตามมีอะไรบ้างดีกว่า
อ๋อ ก็ตาม ไอ จี ได้นะคะแพรจ๋าค่ะ
ขึ้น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 หมดเลยฝากเหมือนกันนะให้คนติดตามในเพจใหม่ของเราชื่อว่า The Lion ก็เป็นเพจที่เพิ่งเปิดใหม่ต่อยอดไม่ไม่ต่อยอดเขาเรียกว่ามาจากเพจเดิมชื่อว่ากินละงูฝากกดติดตามทั้งในเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับพิมพ์ว่า The Lion
มันต้องแบบมีท่าเลยนะ The Lion
โอ้โห ฝากช่องทางพี่ให้หน่อย
ฝาก The Lion ด้วยนะคะเงี้ยว
ไงก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจด้วยนะครับก็จะมีคลิปอัพให้ตลอดทั้งเดือนไงก็ฝากกดติดตามด้วยฝากพวกเราสามคนด้วยนะครับในคลิปนี้แล้ววันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
A ver toda la plebada, vamos a bailar el coco.